สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวและกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเมนูยำสามไข่นะครับผม แล้วก็ ข้าวโพดนะครับ มีไข่เยี่ยวม้า ไข่แดงเค็ม แล้วก็ไข่เค็มนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ลองชิมกันได้เลยนะครับ ไข่เยี่ยวม้าก่อนเลยเนาะ อืม ต่อไปก็เป็นไข่แดงเค็มครับ อืม อันดับสุดท้ายก็เป็น ไข่เค็มนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืม ได้ครับ อืมถือว่าผ่านนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย